สวัสดีครับ ผมเกรทตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านขายข้าวนะครับ
ร้านขายข้าวที่ไหนครับ
ที่ซอยรามคำแหง สี่สิบสาม นะครับ
อ๋อร้านขายข้าวด้วยนะครับ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ อ่าสวัสดีครับแม่ค้าครับ
ครับ
อ่าสั่งข้าวผัดหน่อยครับ
สิบบาท ค่ะ
ข้าวผัดหมูสองกล่องนะครับ
ค่ะ
ทำสองกล่องพร้อมกันเลยใช่ไหม
พร้อมกันเลยจ้ะ
ครับ อ๋อใส่เครื่องปรุงเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ไข่ไก่นะครับ ร้านขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันจ้า
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงถึงสามทุ่ม
ครับอ่า รายการเมนูมีขายอะไรบ้างครับ
มีผัดกะเพรา ผัดพริก ข้าวผัดหมูกระเทียมผัดไทยผัดซีอิ๊วสุกี้
อ๋อ เมนูไหนขายดีที่สุดครับ
สุกี้กับผัดไทย
สุกี้กับผัดไทยนะครับ วัตถุดิบไปรับที่ไหนมาครับ ตลาดอะไรครับ
ครับตลาดตลาด บางกะปิ
บางกะปินะ
บางกะปิตอนนี้ปิดนะ
แต่ช่วงนี้บางกะปิปิดนะครับ
ได้
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
พอได้จ้ะ
ร้านก็อยู่ข้างเซเว่นนะครับ คนแถวนี้ก็จะเรียกชื่อร้านป้าจุกนะครับ
ประจูค่ะ
ป้าจุกนะครับ
ประจูปลาต้อย
แต่ก่อนโน้นเคยอยู่ในซอยโน้นนะครับ ไกลๆโน้นนะครับ กลางซอยนะครับ อ๋อมีมาม่าด้วยนะครับ
มาม่า
มีมาม่า มีสุกี้นะครับ
อ่า
ดูดิข้าวผัดหมูได้เยอะมากเลยนะครับ สองกล่องนะ ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละสี่สิบจ้ะ
สี่สิบนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ
อ่าราคากลางๆจ้ะ
กล่องละสี่สิบบาทนะครับ
จ้ะ
อร่อยมากเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ คนมาทานเยอะแถวนี้นะครับ
อันนี้ร้านกระต้อย กระทะอันนี้สวยเลย
เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเจ็ดแปด
ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ
แต่ขายอยู่ข้างในอะติด
แต่ก่อนขายอยู่ข้างในโน้นนะครับ
อ่า
บริเวณหน้าร้านเสริมสวยนะครับ เลยกลางซอยไปนู้นนะครับ
ร้านสวยปัจจุบัน
เพิ่งย้ายมาอยู่บริเวณนี้กี่เดือนได้เลยครับ
สี่เดือน
สี่เดือนนะครับ ข้าวผัดหมูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับทางโน้นเลยนะครับ
แป๊บนึงนะ
อ๋อเอาผักด้วยนะครับ แตงกวา ราคาเท่าไหร่นะครับ
แปดสิบบาทจ้ะ
อ่าเกตที่จ่ายตังค์คุณป้าเขาครับ อ่าป้าจุกนะครับ
ครับ
อ่าคราวนี้ก็ให้นำบัตรป้าจุกครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีไซน์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับ
ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ จ้ะ
ขายดีรวยเฮงนะครับ
จ้ะ
ครับ
ช่วงเดียวครับ
อ่ะเกตตี้ครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ก็ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านป้าจุกนะครับ ร้านป้าจุก ปากซอยรามคำแหง สี่สิบสาม นะครับ